สวัสดีท่านทั้งหลาย ท่านผู้สนใจใฝ่ ศึกษาหาความรู้เพื่อการพัฒนาจิตใจ ผมสุขเกษมกู๊ดทอล์ก จากสถาบันการพัฒนา เอ็ม คิว หรือความฉลาดทางด้าน ศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรม วันนี้ก็จะได้บอกถึงเรื่อง ความหมายของความเป็นพุทธะให้ฟังกันสักหน่อยหนึ่ง ความว่าพุทธะนี่ที่เราได้ยินได้ฟังมาหมายถึงความเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน รู้รู้อย่างไร ก็คือรู้ธรรมะของพระพุทธองค์นั่นเอง อุปมาอุปไมยก็เหมือนกับว่าเรานอนหลับอยู่ แล้วก็มีคนมาปลุกเรา บอกว่า เออ เอาเป็นพ่อแม่ดีกว่าพ่อแม่ก็มาปลุกปลุกเรา ลูกลูกตื่นแล้วตอนเนี้ย ข้าศึกเนี่ย มาถึงประตูเมืองแล้ว ลูกจงตื่นเถอะ คุณลูกก็ต้องเชื่อพ่อเชื่อแม่ ว่า ต้อง เกิด ภัยแล้ว ต้องรีบหนีแล้วอันนี้คือเรารู้แล้ว ก็หมายถึงว่าถ้าเราฟังธรรมะของพุทธองค์เนี่ยเรารู้แล้วว่า อ๋อ เราเห็นภัยในวัฏฏะสงสารแล้ว ที่พระองค์ได้อุบัติขึ้นมา แล้วมาแสดงธรรมให้เรา เราก็รู้แล้วว่าเราจะต้อง ทำอะไรต่อไป ทีนี้มาพูดถึงเรื่องตื่น ตื่นก็หมายถึงว่า ตาเราลืมแล้วเราไม่นอนแล้วเนี่ย คำว่าไม่นอนนี่หมายความว่าเรา เราไม่ <laughs> ไม่นอนไม่นอนคือว่าเราเราจะไม่ ไม่หลงไปหลับอีกแล้ว หลับในที่นี้ก็เหมือนกับว่า ไม่ต้อง ไม่ต้องมีการตายอีกแล้ว แล้วคือไม่ต้องเกิดอีกแล้วเพราะถ้ายังมีการเกิดการตายอยู่เนี่ยแปลว่าเราก็ต้องมีการ หลับอยู่นะไม่ตื่นแล้วทักทีหนึ่ง ทีนี้พอพ่อแม่ปลุกแล้วเราตื่นแล้วเรารู้แล้วสิ่งที่จะต้องทำในขณะตื่นก็คือรีบขวนขวาย ขยันหมั่นเพียร หาทางที่จะ พ้นจากภัยในวัฏสงสารนี้ให้ได้ นะก็นี่คือข้อ ข้อสำคัญนะนะสำคัญจริงพอเราตื่นนี่คือการการที่ว่าเราต้องรีบแล้ว เพราะข้าศึกมันมาแล้วเนี่ยมันมาโหมประชิดหน้าด่านแล้วแล้วนี่จะทำยังไงเราก็จะต้องรีบ หาทางหนีทีไล่เมื่อใดก็ตามที่เราขณะที่เราหนีไปเนี่ย ที่จะให้พ้น จากข้าศึกได้เนี่ย พอเราพ้นแล้วเนี่ยอันนี้เราเบิกบานหมายถึงก็กิเลสของเรานั่นเองถ้าเรา เอ่อไม่ได้รู้จักว่าเอ๊ะไอจิตเราเนี่ยมีกิเลสนะมันมีตัณหานะเมื่อมีตัณหาเดี๋ยวไอ้บรรดาไอ้ลูกหลานของกิเลส ราคะในกามกำหนัดความใคร่ทั้งหลายมันก็จะออกมา ก็มันก็มันก็อยู่ในในเรานี่เอง เพราะงั้นพอเราทราบปั๊บอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาทางที่จะเบิกบานคือให้พ้น จากทุกข์นี้ให้ได้ นั้นถ้าเมื่อเราได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยคำสอนที่เป็นพุทธะก็คือให้รู้ให้ตื่นให้เบิกบาน สิ่งสำคัญคือการลงมือทำทีนี้ตรงที่ว่าปัญญาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแล้วปัญญาในทางพุทธศาสนาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับปัญญาในทางทางคนทั่วไปที่เขา เรียกว่าสอบไล่ได้ที่หนึ่ง หรือแข่งขันกันในเข้าสถาบันที่ที่ดีมีที่ดีๆกันนะนะก็ปรากฏว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาเป็นคนที่มีความเก่งมีความฉลาด มีความจำดี นะเป็นคนขยันหมั่นเพียรอ่านหนังสือเพื่อจะสอบเข้าได้เหมือนสมัยนู่นเคยฟังเคยดูหนังไหมหนังจีนเนี่ยจอหงวนเนี่ยสอบเข้ายากใช่ไหม อย่างเหมือนกันครับเนี่ยเหมือนกันพอเราสอบเข้าได้ปั๊บมันก็ดีใจ หรือจะไปเข้าข้าราชการได้หรือจะเข้าสถานใดที่เขาเข้ายากๆแล้วเข้าได้ก็ถือว่าคนนั้นก็มีปัญญากว่าคนอื่นเรียกว่ามีความขยันหมั่นเพียรมีความจดจำดีท่องหนังสืออ่านดีอะไรก็สามารถสอบได้ประมาณนี้ส่วนใครที่ขี้เกียจไม่อ่านหนังสือก็เป็นอ่านว่าหรืออ่านน้อยอ่านไม่ตรงข้อตอบก็มีอ่านพ่ายแพ้ไป ลักษณะเช่นนี้ก็เหมือนกัน ในทางคนทั่วไปแต่ในทางปัญญาของ ของในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเราจะเห็นว่าปัญญานี้ก็คือว่าความที่ไปรู้แล้วว่าธรรมะของพระองค์นั้นเนี่ย โอ้นานๆจะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งในโลกเนี่ยอย่างเงี้ยเพราะไหนว่าเราต้องมีการฟังธรรมเป็นเบื้องต้นแล้ว พอเราเริ่มฟังธรรมปุ๊บแล้วก็เกิดโสตะ แล้วก็คือหูเนี่ยได้ยินในฟังธรรมะฟังบ่อยๆจนเกิดศรัทธาอันนี้ปัญญาก็จะเกิดปัญญาเกิดตรงนี้ที่เรียกว่ารู้ ตื่นแต่เรื่องพอรู้ตื่นการปฏิบัติเพื่อความเบิกบานก็เป็นหน้าที่ของแต่ละคนที่รู้และตื่นแล้วเท่านั้นเอง เพราะงั้นบางทีในสังคมหลายครั้งที่เราเห็นผู้คนเนี่ยต่อเหมือนกับรู้แล้ว บางคนก็เรียนรู้ในเรื่องปริยัติเรียนรู้ในพระไตรปิฎกยิ่งสมัยนี้ทุกคนสามารถที่จะหาความรู้ในทางพุทธศาสนาง่ายใน Google ก็ดีใน Facebook ก็ Facebook ก็ดีในเอ่อใน ในไหนอะในอินเทอร์เน็ตอะไปเปิดถามได้เลยว่าคืออะไรใน YouTube นี่ฟังได้ตลอดเลยว่าเขาก็จะเอามาให้เราฟัง แต่ปัญหาว่าเราจะฟังแล้วเกิดปัญญา รีบ เรียกว่าตื่น ตื่นนะหรือเปล่าตื่นแล้วตื่นนี่หมายความว่าปฏิบัติเลยเพื่อความหลุดพ้นอันนี้ปัญญาตรงนี้มันต่างกันเลยสิ้นเชิง มันปัญญาในพุทธศาสนาคือต้องไปตัดกิเลสดับกิเลสให้ได้ก็แปลว่าไปเห็นแจ้งในอริยสัจสี่จริงๆอันนี้เรียกว่าตัวใครตัวมันนะนะเป็นของเฉพาะตนจริงๆเพราะงั้นตรงนี้สำคัญมากที่ว่าการฟังเนี่ยบางทีถ้าเราฟัง นะฟังแล้วไม่มาชำชำระใจให้มันขาวผ่องสะอาดมันก็จะไปติดตรงไหนอ่ะไปติดความยึดมั่นถือมั่นตัวกูของกูอ่าเราแต่ก่อนเคยเป็นอย่างนี้มาฉันลำบากยากเย็นอะไรเงี้ย คือเกิดมีลักษณะเข้าตกหลุมพรางสองเรื่องเรื่องหนึ่งอยากจะเป็นที่สนใจของคนอื่นสองคืออยาก อยากให้คนอื่นมาสนใจจริงๆมันก็เหมือนกันถูกไหมแต่พูดให้มันเป็นขยายหน่อยว่าเอออยากเราอยากให้เป็นที่สนใจคนอื่นอ่ะอยากไปให้คนอื่นมารักแล้วอยากให้เราเป็นที่รักของคนอื่นก็อยู่ประมาณนี้ เพราะงั้นตรงนี้ในทางพุทธศาสนาก็จะแบบว่า ให้ตัดความรักออกไป ทีนี้ไอ้การที่จะไปสู่ความความตัดความรักได้เนี่ยพื้นฐานหลักๆก็จะต้องมีคุณธรรมสำคัญในชีวิตก็ต้องมีนะคุณธรรมสำคัญนี่แหละคือเรื่องสำคัญมากที่จะต้องเรียนรู้งั้นทางสถาบันของเราก็สามารถที่จะอบรมท่านในเรื่องของให้มีความฉลาดทางศีลธรรมไหนๆก็มีความฉลาดทาง ดังด้านการ ไอ คิว ทาง อี คิว แล้วมาฉลาดทาง ศีลธรรมกันบ้างนะครับซึ่งเขาก็มีสอนกันทั่วไปอะไรนะแต่ว่าแล้วแต่ว่าสอนเอ่อที่ไหนมีประสิทธิภาพคือหมายถึงว่าคนเรียนเนี่ยได้ผลจริงๆอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนเนี่ยก็อยากจะไปขวนขวายหาหากันที่เรียนกันเหลือเกินนะครับ เราเองก็พร้อมที่จะทำการอบรมท่านอยู่แล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับนี่คือรายการสุขเกษมกู๊ดทอล์กที่นำสิ่งดีๆมาให้มาบอกนะครับ กับท่านทั้งหลายเวลาที่ไม่ว่าจะเป็นรถติดหรือนะรถไม่ติดหรือฟังอยู่ที่บ้านหรือฟังที่ไหนก็สามารถฟังสุขเกษมกู๊ดทอล์กได้นะครับฟัง รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองเนี่ยสนใจมากแค่ไหนอันนี้ต้องพูดอย่างนี้เลยผมไม่ได้ว่าโอ๊ยผมพูดไม่รู้เรื่องไม่ใช่ผมจะบอกว่าอยู่ที่ท่านเองเพราะถ้าท่านใส่ใจจริงสนใจจริง ให้คนนั้นพูดไม่ดียังไงนะ ท่านก็ฟังรู้เรื่องครับถ้าท่านสนใจและนี่คือเคล็ดลับของห้าเคล็ดลับวิชาสุขเกษมที่จะทำให้ท่านมีความสุขอย่างปลอดภัย ขอให้ท่านทั้งหลายก่อนจากไปขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขกันนะครับ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขอแผ่ความดีนี้ไปยังทั้งจักรวาลทั้งหลายที่มันแบบมองไม่เห็นไกลเลยเรียกว่า แบบ ไม่ประมาณการเลยเลยว่าส่งจิตใจสิ่งดีเนี่ยไปให้ ทุกที่ทุกทางทุกจิตญาณกันเลย สำหรับวันนี้สุขเกษมกู๊ดทอล์กขอจบเพียงเท่านี้ สุขเกษมกู๊ดทอล์กนายสุขเกษมรักทุกคนเสมอครับสวัสดีครับ